ค่ะเข้ามาช่วงถึงเบรกที่สองนะคะ จะดูแออัดนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีหลุม
ใช่ค่ะ มีหลุม
เนื่องจาก
อากาศมาเบาๆ
อากาศ หลุมอากาศเข้ามานะคะ
นะฮะ วันนี้ก็เบรกสองนะคะอุ้ยน้องๆก็มีนกกันทุกคนเ
ค่ะ
รีตกมา
ลย
พี่เบิร์ดนกตัวใหญ่มาก
เปียะ พี่นกพี่เบอร์นกพี่ว่านก
อ่ะพี่นก
อะไรนะ
จะจะเรียก
นกหรือจะบอกว่าพี่นก
นี่จะบอกว่าฉันนกฉันตัวใหญ่เหรอบ้า
นกอีอีกาค่ะ
มัน
ฉันจะเข้าให้เขาบอกว่าคอตูมจะไม่
อีกา
แล้วทำไมแล้วทำไมแก้มข้างนี้มันอยู่
อารมณ์เข้ากับหน้า
ปัดแก้มปัดแก้มสองข้างไม่เท่ากัน
ฮะ
วันนี้แต่วัน
ปัดแก้ม
น่ะ
นี้แต่งหน้าสวยมากแต่งหน้าเหมือนยิวมากเลยแต่งหน้ารับกับนก
เทรนใหม่
เอาแต่งหน้าเหรอนึกว่าไฟไหม้หน้า
เออ แต่งหน้าไหนใครจะ
โอ้ย
แรง
ไปสวยใครไปสวยเหมือนเธอล่ะ
ก็แน่นอนก็ไม่ม
นก
เออี อาจจะสวยนะคะดิฉันจะแช่งให้นัดนะคะเป็นตามข่าวนี้นะคะผัวฟ้อง
โอ้ยแรง
อ้าว
เธอ
อ่ะ
อ่านะฮะหลังจากที่มีข่าวกันมามากมายทีเดียว
ค่ะ
กระเทยแต่งงานกับผู้ชายไม่ใช่เรื่องแปลกกับคุณผู้ชมขา
อืม
นะฮะเดี๋ยวเราฟังข่าวนี้กันเขาบอกว่าข่าวประเด็นร้อนนะฮะมีการแต่งงานของกระเทยหรือสาวสองนะคะกับผู้ชายคู่หนึ่งนะฮะ
ค่ะ
เรามองว่าใช่เรื่องแปลกไหมฮะเดี๋ยวนี้
ไม
ไม่แปลก
ไม่ค่ะ
่
ไม่แปลกค่ะแต่สิ่งที่ทำให้เกิดขึ้นนะฮะมีตรงนี้ค่ะนะคะเว็บไซต์ชื่อดังนะคะเว็บไซต์
อุ้ย
โอ
มุสลิม
อ่า
้
โพสนะคะนี่แหละค่ะคือภาพของเธอทำไมถึงเป็นเว็บไซต์มุสลิมรู้ไหมฮะเพราะผู้ชายเป็นมุสลิม
ค่ะ อื
อ่า
นะคะเขาบอกเลยฮะอึ้ง
ม อุ้ย
ชายนิกะชายที่สตูลค่ะ
เลิศ
นะคะเขาบอกว่าอิสลามถือว่าผู้นะฮะสังวาสทางทวารหนักหรือร่วมเพศถือว่าเป็นโทษใหญ่นะฮะสำหรับศาสนาอิสลาม
อุ้ย อืมค่ะ
แล้วถ้า
ใช่
นะ
แปลงเพศแล้วอ่ะ
ก็คงจะไม่ได้อ่ะคงจะ
คงจะโดนไล่ออกไปเลยเนาะ
เพราะว่าเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวฟังข่าวนี้ว่าทำไมนะฮะเขาบอกว่าถือว่าเป็นโทษใหญ่จะได้รับการลงโทษนะฮะทั้งในโลกของดุลดุนยาถูกไหมฮะทีมถูกไหมทั้งในโลกของดุนยาแล้วก็ อาคิเราะนะคะหากเมื่อใดที่ชายร่วมเพศหรือประเวณีกับชายด้วยกันพึงรู้ไว้เถิดว่าน้ำทั้งโลกดุนยาก็ไม่สามารถชำระล้างความสกปรก
อาคิเราะ
อุ๊ย
นะคะ
อุ๊ย แรงมาก
แรง
แรง
ความ
มาก
มากค่ะ
สกปรกนะคะ
เหมือนจะด่าพวกเราด้วยนะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่พี่ก็พูดตามแบบเฮ้ยอินกับข่าวไงเข้าใจไหม
ตกกับปก
นะฮะทางศาสนานะคะสาปแช่งผู้ที่ลอกเลียนแบบผู้หญิงนะคะหรือผู้หญิงลอกเลียนแบบผู้ชายผู้ชายลอกเลียนแบบผู้หญิงว่าสกปรกสกปรก
แรง อุ้ย
อยากรู้ว่าสกปรกยังไง
ค่ะ
กล้องโคลสเข้าไปข้างหน้าใกล้ๆหน้านางนะคะ
อันนี้เป็นสิ่งไม่สกปรกนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่พึงพึงหาและ
ตรงกลางค่ะ
สวยงามเป็นสิ่งสวยงาม
น่ากิน แล้วเขาบอกเลยนะฮะทางพุทธศาสนาเนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะเขาเรื่องอย่างนี้เขาเรียกว่าพุทธศาสนาเรียกว่าบันดอก
ค่ะ อืม
บัน
อืม
นะ
ดอก
บันดอก
ฮะชายที่อยากเป็นหญิงนะคะแต่เรื่องไม่ได้จบเพียงเท่านี้ค่ะ
ค่ะ
นะคะอีกหนึ่งเขาบอกว่า
ยังไงต่อคะ
หลังจากตรงนี้แล้วนะฮะทางเอ่ออะไรนะเดี๋ยวขอโทษเอ่อทางมุสลิมโพสต์เนี่ยเขาออกมานะฮะวิพากษ์วิจารณ์นะคะถือว่าเป็นเรื่องใหญ่โตเป็นเรื่องของศาสนาเป็นเรื่องของการที่ไม่ยอมรับนะฮะก็เลยมีปัญหาออกมา
ค่ะ อืม ค่ะ
น่าสงสาร
อืม
น่า
นาง
น่า
สงสาร
มาก
สงสารเนาะ
และและเหตุผลและเหตุผลที่เทก็คือว่าทนกระแส
แล้วแบบ โอ้อยากทราบเหตุผลน่ะ
นี่ไง
ศาสนาไม่ได้เหรอ
อันนั้นแค่เป็นเรื่องของศาสนาเป็นเรื่องของเขาบอกว่า
อ่า เป็นเรื่องเหตุผลทาง้ศาสนาเอาว่างั้น
รับไม่ได แต่ทีนี้แหละ
อ่ะ
งานเข้ากระเทย
ยังไง
อืม
อืม
นะคะผู้ชายค่ะออกมาแถลงข่าว
ว่า
อ้างว่าโดนหลอกเจ้าบ่าวโวยไม่รู้ว่าเจ้าสาวเป็นผู้ชาย
ไม่จริง
อ่
โอ๊ย
ไม่
า
ดูก็รู้
ดูหน้าไหวไหม
ปลอม
โอ้โหอ่ะดิฉันก็
ดูหน้า
ดูก็รู้
บอกเลยนะฮะวิวาหวานนี่เขาบอกเขาออกมาแถลงข่าวเลยนะวิวาหวานของชายเอ่อของผู้ชายแต่งงานกันล่มชั่วข้ามคืนหลังจากเจ้าบ่าวโวยนะฮะไม่รู้ว่ากระเทยเป็นผู้ชายซ้ำโดน สิ่งสำคัญซ้ำโดนประณามว่าเป็นต้นเหตุของน้ำท่วมปีนี้ค่ะ
ไม่ไม่
ว้า
ไปโยงกันได้ยังไงไม่เกี่ยว
เกี่ยวไม่เกี่ยวเพอ
โอ้
เออเจอ
เจอ
เป็นไงฮะ
อันนี้คิดได้ไงคะ
แลดูแลดูแบบว่า
เออนี่
โอ้ my
น้ำเหตุ
ไร้กา
god
เออน้ำท่วมใหญ่ปีนี้นะฮะเป็นเพราะอีคู่นี้ก็แต่งงานกัน
โอ้
ขอร้องเถอะว่ามันท่วมมาตั้งนานแล้วมันท่วมมาตั้ง
ใครคิดอ่ะ
ใช่
อ่าแล้วก็นะครับ
โอ้ย
ด้านเจ้าสาวนะฮะเขาบอกว่าความรักครั้งนี้เนี่ยเขารู้ดีเออเออเจ้าสาวเนี่ยเจ้าสาวเขาบอกแล้วผู้ชายอะรู้ดี
ค่ะ อืม
นะฮะแล้วก็อีกอ่านหนึ่งนะฮะในกรณีเนี้ยเขาชื่อว่านายอิสมาแอลนะคะหลังจิอายุสิบแปดปีนะฮะได้เข้าพิธีงานมงคลสมรสนะคะกับนายอนุรักษ์หรือน้องดาด้าจันอยู่อายุสิบหกปีกระเทยอายุสิบหก
อุ๊ย
โอ
สิบ
โลด
ตาย
หกปี
อะสิบหกแต่งงานแล้วอ่ะ
นะคะโดยนะฮะนำขันหมากไปสู่ขอนะคะต่อหน้าแขกเหรื่อจำนวนมาก
ถ้ารักกันมากขนาดขอแต่งงานแล้วมาเททำไมเนาะงง
เออเดี๋ยวนะอยากถามว่าแล้วอย่างเงี้ยคือ
เขาบอกผู้ชายไม่รู้
ตัวตัวสาวประเภทสองเองต้องไปขอป่ะผู้ชายป่ะคะ
อันนี้ผู้ชายมาขอเป็นประเพณีปกตินะคะ
แต่อิสลามเขาเคร่งอะเรื่องพวกเนี้ยเรื่อง
อืม
นะฮะในขณะเดียวกันนะคะ
ร่วมเพศ
เอ เอส ที วี นะฮะเขาบอกว่าในขณะที่นายอิสมาแอลนะคะเจ้าบ่าวพูดวกไปวนมาเอาอย่างนี้ดีกว่าดิฉันมีคลิปนะฮะ เอ่อของเจ้าบ่าว
อ๋อค่ะอุ้ยอยากดูอยากดูอ่ะ
ตอนที่ออกมาแถลงข่าวอ่ะไปดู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 ก่อน
อืม โอเคไปดูคลิปกันเลยค่
โอเค
ไปดูก่อนเดี๋ยวค่อยมา
ทำไมผู้ชาย
ะ
ว่ากัน
ทำอย่างนี้ไม่ชอบเลย
go
ไปดูฮะ
คลิปค่ะ
น้ำท่วมกระเทยแต่งผู้ชายน้ำท่วม
อยากดูมากอยากดูมาก
มันเกี่ยวกันไหมนี่
นี่แหละค่ะคลิปนะฮะเชิญค่ะ คลิปจากรายการเรื่องเล่าเช้านี้ทางช่องสามนะฮะ
อ้าว คุณพี่โดนเสีย
อ๋อฮะก็น่า
นี่แล้วก็บอกว่าในขณะแถลงข่าวเนี่ยในขณะผู้ชายออกมาแถลงข่าวนะฮะฝ่ายเจ้าสาวก็ตามมาติดๆตามมาในขณะที่ผู้ชายแถลงข่าวเลยอะฮะ
ค่ะ อืม
เจ้าสาวคือนายอนุรักษ์หรือว่าดาด้าจันอยู่ค่ะ
ไม่มีเสียงใช่ไหมมีไหมฮะ มีเสียงไหม
น่าจะมีแต่เราไม่ได้ดู
คือเจ้าสาวเนี่ยเป็นสาวประเภทสองนะคะทีนี้เรื่องราวที่มัน
นี่แหละค่ะเจ้าสาวเจ้าสาวดูอบอุ่น
แต่ก็เหมือนชะนีอ้วนๆอยู่นะพูด
ได้เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่า
เหมือน
เจ้า
ถึง
เหมือน
บ่าวพร้อมด้วยกับ
แต่ถ้าพูดถึงแล้ว
จะดูรู้ไหมล่ะว่าเหมือน
ป้าของเจ้าบ่าวแล้วก็ญาติ
จะบอกว่าจับ
แล้วจะมาบอกไม่รู้ว่าไหวไหม
อีกประมาณห้าหกคนเดิน
แต่ว่า
โอ้
ทางไปที่สำนักงานคณะ
ดู
มันไม่ใช่เหตุผลที่แบบว่าไม่รู้อะ
กรรมการอิสลามประจำจังหวัดสตูลค่ะ
อ่ะเดี๋ยวฟัง
บอกว่าเพิ่งมารู้ทีหลังว่าเจ้าสาวเนี่ยเป็นสาวประเภทสองตอนแรกที่ให้แต่งงานด้วยกันไปเนี่ยเข้าใจว่าเป็นผู้หญิง
อืม
เพราะว่าดูแล้วเนี่ยดูไม่ออกเลยว่าจริงๆแล้วเป็นผู้ชาย
อืม
แล้วก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยนะคะเสียหายหนักเลยถูกสังคมประณามเนื่องจากศาสนาอิสลามเนี่ยผู้ชายจะแต่งงานกับผู้ชายเนี่ยไม่ได้
อืม
แล้วพอรู้เรื่องว่าจริงๆแล้วเจ้าสาวเป็นผู้ชายก็เลยมีการเลิกรากันไปนะคะ
อื ม
ทีนี้เนี่ยทางคุณป้าของเจ้าบ่าวเนี่ยบอกว่าตอนแรกเนี่ยไม่ทราบใช่ไหมคะอย่างที่บอกไปแล้วไปขอดูบัตรประชาชนนี่แหละก็เลยรู้เรื่องทีนี้เรื่องราวมันเริ่ม
คือ คือเจ้าสาวกับฝ่ายครอบครัวเจ้าสาวเนี่ยที่เป็นผู้ชายนะจะเป็นเจ้าสาวเนี่ยจัดงานให้เลยนะฮะ
ค่ะ ใช่
จัดงานใหญ่โตขึ้นที่บ้านเลยแต่ทีนี้ป้าของเจ้าอ่าอ่าฝ่ายของเจ้าบ่าวเนี่ยแม่ของเจ้าบ่าวเนี่ยบอกไม่รู้มาก่อนเลยนะ
ไม่รู้ค่ะจนกระทั่งไปขอดูบัตรประจำตัวประชาชนนี่แหละแล้วตอนแรกเนี่ยทางเจ้าสาวก็ไม่ยอมให้แต่พอบอกว่าจะต้องเอาไปทำพิธีทางศาสนา
นะฮะ